สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องลินดาพารวยนะคะ มีคอนโดสวยๆ ราคาไม่แพง ย่านคลอง2คลองหลวงมาฝากกันค่ะ ชื่อโครงการคอนโดบ้านร่วมฝัน 3 ค่ะ ตึก B3 ชั้น 3 ห้องหัวมุมเลยนะคะ พื้นที่ของโครงการโดยรอบนะคะ จะยกระดับให้สูงกว่าน้ำที่เคยท่วมมาหลายปีที่แล้วค่ะ ดูจากแผนที่นะคะ ถ้าลงทางด่วนดอนเมืองนะคะ ลงสุดทางที่รังสิตค่ะ เราจะผ่านหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ เส้นพหลโยธิน เลี้ยวเข้าเส้นคลองหลวงเลยค่ะ ซ้ายมือเราก็จะมองเห็นทางเข้าโครงการบ้านทางร่วมฝัน 3 ค่ะ ซึ่งโครงการจะอยู่ติดกับห้างแม็คโครเลยค่ะ แค่กำแพงกั้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วยังมีถนนผ่านหน้าโครงการอีกหนึ่งเส้น ซึ่งเป็นถนนไปสู่ตลาดไทยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพเส้นทางโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยเราวิ่งผ่านมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เส้นพหลโยธินค่ะ วิ่งตรงไปประมาณ 800 เมตร แล้วเราก็จะเห็นทางเบี่ยงออกเส้นคู่ขนานนะคะ เบี่ยงทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ ออกเส้นคู่ขนานแล้วนะคะ วิ่งตรงไปประมาณ 600 เมตรค่ะ ก็จะมีป้ายบอกทางอำเภอคลองหลวง ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ วิ่งตรงไปอีกไม่ไกลค่ะ ประมาณ 200-300 เมตรนะคะ เราเบี่ยงออกซ้ายมือค่ะ ตามรูปภาพที่เราให้เลยค่ะ และนี่นะคะเรากำลังวิ่งเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ จะเป็นสะพานนะคะ ข้ามไปยังถนนคลองหลวงค่ะ ซึ่งถ้าเห็นป้ายแบบนี้นะคะ ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ วิ่งตามสะพานไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในพื้นที่ของโครงการนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 โครงการเลยค่ะ รวมถึงโครงการที่เราบอกขายห้องหลังนี้นะคะ โครงการคอนโดบ้านร่วมทางฝัน 3 นะคะ จะมีเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 70 ตารางวาค่ะ มี 4 อาคาร 5 ชั้น 310 ยูนิตค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ถนนเทพกุญชร 2 ค่ะ ตำบลคลอง2 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สร้างเสร็จเมื่อปี 2556 นะคะ แค่ 8 ปีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งโครงสร้างของคอนโดห้องนี้นะคะ จะแบ่งแยกเป็นโซนของห้องโถงค่ะ ซึ่งมีประตูบานเลื่อนนะคะ เข้าสู่ห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังแบ่งโซนเป็นโซนของห้องครัวนะคะ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างยาว และก็ขนาดเป็นมาตรฐานเลยค่ะ ส่วนของโซนห้องครัวนะคะ ก็จะต่อเชื่อมกับระเบียงนะคะ ซึ่งระเบียงตรงนี้ค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถตากผ้าซักล้างได้นะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำนะคะ ที่แยกโซนเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็โซนขับถ่ายนะคะ อย่างลงตัวเลยค่ะ คอนโดห้องนี้นะคะ เป็นห้องหัวมุมเงียบสงบค่ะ ด้านตรงข้ามของห้องไม่มีห้องอื่นนะคะ จะเป็นทางหนีไฟบันไดด้านข้างค่ะ ซึ่งจะเหมาะมากๆเลยกับคนรักความสงบนะคะ ภายในห้องนะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ของ Index ครบครันเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตามวิดีโอนี้เลยนะคะ ภายในห้องรับแขกนะคะ จะมีของแถมคือมีแอร์1ตัว โซฟาขนาดกลางค่ะ โต๊ะทานข้าว 1 ตัว เก้าอี้ 2 ทีวีประมาณ 21 นิ้ว 1 ตัวค่ะ ของใหม่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งอีกนิดหน่อยค่ะ ซึ่งคอนโดห้องนี้มีความพิเศษอยู่ที่เพดานค่ะ ออกแบบให้สูงกว่าเพดานปกติคือ 2.6 เมตรค่ะ เพื่อให้ความรู้สึกปลอดโปร่งเวลาอยู่ในห้องนี้ค่ะ ซึ่งห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ มีแอร์1ตัว แล้วก็จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เพื่อกั้นระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอน ซึ่งห้องนี้จะเห็นวิวได้ชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้จะไม่มีตึกนะคะ มาขวางกั้น ยังเป็นเห็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ภายในห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ 1 ตัว แล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดกลาง 1 ตัวค่ะ แล้วก็ยังมีเตียง แล้วก็ที่นอนอย่างใหม่นะคะ ของ Index ทุกชิ้นเลยค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่ห้องครัวค่ะ เพราะว่าห้องครัวเป็นห้องครัวที่มีขนาดมาตรฐานค่ะ ไม่แออัดจนเกินไป และอีกอย่างนะคะ ยังมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in ติดผนัง ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ตู้เก็บของค่ะ โซนทำอาหารเล็กๆน่ารักนะคะ แล้วก็ยังมีตู้เย็นใหม่ล่าสุดนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราสามารถทำอาหารรสจัดนะคะ หรือที่มีกลิ่นแรงได้ค่ะ เนื่องจากห้องครัวของเราเชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ ซึ่งระเบียงก็เป็นระเบียงขนาดใหญ่นะคะ เวลาเราทำอาหารเราสามารถเปิดประตูระเบียงเพื่อให้ระบายอากาศได้ง่ายๆเลยค่ะ คอนโดหลังนี้ถือว่าเป็นคอนโดที่ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาชมแผนที่นะคะ ซึ่งบอกรายละเอียดของสถานที่ใกล้เคียงค่ะ ห้างแมคโครค่ะ ซึ่งอยู่ติดแค่กำแพงกั้นเองนะคะ ห้างโลตัสค่ะ ตลาดไท ตลาดคลองหลวง สน.เขตคลองหลวงค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศคลองหลวง วัดพระธรรมกายค่ะ บิ๊กซีคลอง3 ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ม.ธรรมศาสตร์นะคะ ม.กรุงเทพค่ะ บุญถาวร ไทยวัสดุ ห้างโลตัสตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คนะคะ โรงพยาบาลปทุมเวช โรงพยาบาลเอกปทุมค่ะ รีโอสเตเดียม โรงเรียนนานาชาติสยามนะคะ แล้วก็ยังมีม.อีสเทิร์นเอเชีย ศูนย์ราชการธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีค่ะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลอง 5 นะคะ แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งคอนโดห้องนี้นะคะ ถือว่าอยู่ใจกลางและก็ศูนย์รวมทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมครบถ้วนค่ะ และลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลย แค่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เสนอราคาขายอยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจชมห้องแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมตรงได้ที่เบอร์เจ้าของห้องเลยค่ะ เจ้าของต้องการขายเนื่องจากซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้อยู่เลยนะคะ สนใจเนี่ยสามารถต่อรองราคากันได้อีกค่ะ